สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮม ชาแนลครับวันนี้ วันนี้บ่าวโฮมพาทุกท่านมาเที่ยวครับ อยู่ไสกันเอ่ยครับเนี่ย มาหอดแต่เด็กเลยครับมื้อนี้ นี่ ครับขึ้นเขาครับ เดี๋ยวครับวัดยังครับนี่ ทางขึ้นภู นี่พามาขึ้นภูครับ
มันบ่
อืม
ว่า
เฮ็ดโชว์เหนือแลนด์อยู่ก่อนบูเลยไป ให้เขาให้เลย ประเด็นสอนรองเท้าเลย ผมยางเขาไปนี่เลย
ใช่เลย
ชมวิวชมวิว
นี่
เฮ็ดตกปลา
สวยครับ นี่ไงโอ้ย
เขียวงามแห้งว่ะ งามกว่าของของทุน
น้ำเขียว น้ำปลาดุกกัน
เฮ็ด
หนูบอกว่าอยู่ไซครับนี่ครับ
ไม้ดีเลยฮะ
หมูนางเนี่ยเลย
เฮ้ คนไงนางได้
ปูนครับขึ้น เครื่องคู่ครับ
ผู้ใดยังน้ำเสา
สร้างแม่นแล้วปกติ
อันใหญ่ดีเถอะวะ
ผู้นี้เป็นคน
แล้วครับ อันนี้วัดภูหยังนี่แหละครับ
ผู้ทอกผู้ทอก
วัดภูทอก ภูทอก เดี๋ยวเขาค่อยขึ้นไปข้างเมืองข้างเครื่องครับ เราสวยงามทำไรครับ เดี๋ยวคอยรอชม รอติดตามครับ นี่นะครับ มานำหมู่บ้านครับ จะขึ้นไว้นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ก็เก็บภาพนะครับ
ต้องนั่งหินได้หลายเนาะ
เตรียมโตขึ้นครับ พูดเลยครับมองจีขึ้นสูงสูงคุณ ไปครับ คุณครับ
ตายแล้วสมีน่ะมันแก่ เพราะว่ามันบ่มันบ่มี
เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วครับ
ผู้ใดเมื่อยบอกเด้อสิเกียร์ขวา
โดนไปยัยหลุมดาดแน่ต้น
ผู้ใดผู้ใดกินบ่ได้เกียร์ขวาเด้อ
เห็ดคือเขาเห็ดมา
ดูดาคนกินแน่ ปวดท้ายเลยตั้งนี่ก็ปวดเลยไหม
บ่ทันหอดไซเลยครับ
เนี่ย
ปวดขาแล้ว
บอกว่า
ขาได้บ่นี่
กินหลายๆมันสิอ้วนดิ
ใหญ่จนต้องมาเอ็มกิน บอกสนุกกินเอา ไปน้ำกันเด้อยังแก่กันเจ้าเห็นยัง
ผู้ใดขึ้นบ่ได้เอาหัวดุดดากขึ้นไป
เมียแล้วเด้
หัวดุดดากกันขึ้น
หัวใจสั่นเหรอสูงหน่อย
ค่อยๆไปค่อยๆไปเบาๆเบา
เรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่นั่งฝนตกก็บ่มีอะไรใหม่ใช่แล้วนอนอยู่
สลองกองไม้กับไทยงานนะไม่ไม่ใช่รถเนี่ย
ไหนมีกล่องไหมไหม
นัวสลองกองไม้กับไทยงามนะ อุตส่าห์ดาวอุตส่าห์ไปเอามาเพื่องานดีโดยเฉพาะเลย ค่อยๆ
โอ้ บ่ทันหอดไซเลยครับเศร้าแล้ว ท่านอีกเครื่องทางหอบฮืบๆเลย นะครับค่อยขึ้นไปเมืองกลางเครื่องกันครับ เดี๋ยวนะครับชมบรรยากาศครับ
นี่สายยาเลย
กำลังผ่านไปหนึ่งสั่นครับ เสียงงูเห่าฟอฟอแล้ว กระรอกขาว
ใส่
นั่น
ตาดีแท้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะสายไฟนั่นนั่น กระรอกขาว กระรอกขาวนั่นยังผาแดงนั่งไอ้ดิ
นี่ยังยางขึ้นมาจำเก่าจำเก่าอยู่ค่ะ
สถานีตำรวจ อู้เรือมัน
ว่าท่าน
นะครับ
เงี้ยเตียกออกเลยว่ะ
กำลังหอดสั้นสามครับเศร้าเบิดละ สั้นแห้งหมดเลยคุณปุ้ง
ตดเด้อ
ว่าติดไทยเอาด่าคนเราไม่มีใจไทยหรอก
สีดากบานเพิ่มอยู่เมื่อไรกูต้องเงินกูเมื่อ
สั้นแห้ง
นมยาดมนะ นมยาดมแล้ว
เหลืออีกสามสั้นวู้นะครับไปไปคุณ
เออจังสันเลยห้องสาม
กำลังสั้นสาม
ใกล้หอดแล้ว
ไป ไปต่อไปต่อ
ไม่ใช่ลูกเนี่ยไล่น้อยไล่น้อย
ขึ้นมาแล้วครับ ชมวิวครับ ชมวิวชมวิว ว่ากล้าเหยียบมังกลางเลย โอ้ผู้ใดเป็นโรคความ สูงก็แยก ขึ้นนะครับนี่ ครับ ชมวิวครับอ้อม บ่กล้าย่างขอบขอกันปะ <laughs> เสียว
โอ้หาสั่งเลยไหมเอ้ย
เป็นจังได
เสียวจริงครับ
มันมัน
เสียวเลยครับ
มันน้อยบ่
เนี่ย
เมียนครับ
แคบไปหน่า
เรือ
โอ้ เฮาก็ขึ้นไปทางเทิงหุ่นบ่หรือว่าเฮาอ้อมไป
เอาขึ้นเท่าไหร่
ป้าดหมอกนะ มันเป็นหมอก
น้ำหมอก ไปเทื่อละน้อยเด้อ ไปเทื่อละน้อย
โอ้คือหมอกมุมปวดทั่วเถอะ
ว้าครับจอบมึงครับ
ไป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 
เดี๋ยวเขาไปก่อน
โอ้ย
ไปวะ โอ้ย
ไปมันหอดเด้อขากลับ
อย่าอย่าพึ่งมาเด้อให้ข่อยไปก่อนอย่าพึ่งมา โอ้ ผมมาฮอด แล้ว อู้เสียวเสียว เสียวใหม่ไหม ครับโอ้ย
โอ้ย สั่นเลยอ่ะ ขึ้นได้อยู่ด้วยล่ะ
อู้ครับ มองข้างล่างมองผมยางขึ้นมา เว้นระยะห่างเลยเด้ออย่ายางเป็นกลุ่มเลย
เออเป็นระยะห่างเลย
อันนี้รู้ยังดับอันนี้ดับไม่รู้ว่าบ่ล่ะ
เออมันอยู่นี่มันคอย ชิวๆหน่อย มองงานแบบเสียวคนย่าน ปัจจุบันเขามา
เอามันสุดแค่นี้บ่
หมอแม่ให้นี่แค่นี้
แล้ว
เกี่ยวขึ้นไปอีกเกี่ยวขึ้น
โอ้ขึ้นเครื่องอีกบ่
แมน
สามสัน
โอ้ครับคุณ ไปครับลุยต่อเฮา ขึ้นมาแล้วครับ
ผาเทพนิมิต
นี่ครับ
บ้าห่มสายจวดครับ บ้าวจังคนรอครับ
ยังขี่กระปุย
นี่เจ้ายางอยู่บ่
ครับ เราทิศขึ้นแล้วครับ สุดแล้วบ่ จุดชมวิวบ่
จุดชมวิวแต่ว่ากลัวความสูง
อืม โอ้กลับแล้วสั่น
แต่ว่ากลัวความสูง
จุดชมวิวแต่ว่าเป็นตะยาน
ไปไปไปอย่าฟังเพิ่น
บ้านนี่ก็เก่งแล้วล่ะ
บ่ทันสุดนั่นวะนี่
มันเป็นทางมุ่ง
นี่ละแมนแมนก็ไปเฮา รอบถ้ำ เลยครับ นี่ลุงรอบถ้ำไปเลยครับ แต่
อย่างตัว
มันต้องแข็งแรงอยู่ครับ อืมมินยังวะ
ขี่ข้างเข้า
ขี้เกียจ ไปทางไหนดี ฮะ โอ้ลมเย็นดี นะครับ กันผู้ใดมานี่ต้อง กำลังขาต้องดีครับ ก็ แล้วก็ความกล้าครับ คนเป็นโรคกลัวความสูงนี่
อย่าเกียร์
มันคนเป็นโรคกลัวความสูงนี่ มาบ่ได้ครับ นี่ครับทั้งสั้นทั้งสูงครับ โอ้ผึ่ง ผึ่งร้อยลัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 พึ่งบนนะ
อืม
ไม่โต
นะครับ กะ
จะไปอยู่เหรอมันก่อน
โอ้ยป้าป้าป้า เออ คือสั้นแต่ว่า
ตามไปแล้ว
ลงอ่ะ นี่ครับ
แต่นี่เป็นใหม่ใหม่ดีอยู่ แต่ว่าเป็นสีสัน ใหม่มันมันอ่อน
ความกล้าเท่านั้นครับ กลับแล้วครับ อันนี้ก็
คุณต้องไปเลยสบายสบายมาก
นี่ครับ นี่ขึ้นมาหอดสั้นที่ห้าแล้วครับ นี่พัทลุป กราบไหว้ครับ นี่ผมอยู่น้ำห้าสั้น สั้นที่หก ทำหาทางขึ้นสั้นที่หกครับ ตอนนี้มาผู้เดียวแล้วครับ โอ้หอบมือมือไปเลยครับ นี่ครับ ทางขึ้นไปสั่นหก ไปครับ ไปสุดครับ มาแล้ว โอ้ แต่ น่าจะเปลี่ยนบันไดไหมนะครับ เสียวเสียว เดี๋ยวยังไม่ได้ครับ ก็เลยครับผมก็มาถึงแล้วครับ สันติโอครับ ขึ้นมาหอดแล้วครับ นี่ครับ ถ้ำพญานาคครับ ขึ้นมา นี่ครับ อยู่หลังพระพุทธรูปครับ เดี๋ยวผมก็ขึ้นมาหอดแล้วครับ นี่ครับชม บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็ไว้สำนี้ก็นะครับ เดี๋ยวค่อยพบพอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สุดยอดดีครับ